อุ้ย ขอโทษขอโทษครับขอโทษครับ
อะไรครับอะไรนะครับอะไรนะครับแป๊บนึงนะครับ
ก็เจ็บ
โทษนะครับโทษนะครับ
ต้องไปหาหมอแล้วมั้งคะเนี่ย
ลงลงมาได้ไหมครับ อ่าเลขไอดีอะไรครับ
ถามชื่อดิถามชื่อ
ห้าแสนบาท ขอบคุณนะคะ
อันนี้ขยานะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อจีจี้นะคะ
อ๋อครับ
ไว้เจอกันนะคะ
ครับไม่ไม่กี้เจ็บเจ็บยังไงนะ
ฮะ
เสียงเสียงเจ็บอันนั้นอะไรครับ อะไร
พี่สกาย
จะไว้มาชนใหม่นะคะ เฮียจริงๆเลยกูเนี่ย
A few moments later.
อ๋อชื่นใจเช้าวันใหม่ สวัสดีค่ะ
เมื่อไหร่ครับเนี่ย
พอดียืนกินกาแฟอะค่ะ ที่เห็นขับรถไปไหนกัน
อืม
สกายบู
พอดีว่าจะชนใหม่ก็เลยขับขับวนๆดู
จริงหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับ
จริงไม่มีรถแล้วล่ะสิ
จีบเลยจีบเลยสกายบู
คื
คือความแบบจีบเลย
คน
อย่ามุ่งอย่ามุ่งจีบเลย
พูดไป
เออผมนอนไม่หลับเลยผมแบบไอ้นี่แบบ อยากจะได้คอนแทคหรือได้ที่ติดต่อได้
อุ้ยดำเลยคะเนี่ย
โทษโทษโทษครับโทษครับโทษครับเฮ้ยโอ้โหมาทำอะไรกันอะ
ฮะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะ
บูไม่แนะนำให้รู้จักหน่อยครับบู
กระซิบดังมาก
สวัสดีครับคุณผู้หญิงคนสวยนี่จะมาเป็นสะใภ้นอนน้อยเหรอครับ
พี่เขาหลบไปไกลดิเกะกะ
ฮะ
จะเป็นสะใภ้นอนน้อยเหรอครับ
สกายบูแกถามก่อนเขามีแฟนมีอะไรหรือเปล่า
ขอดูบัตรได้ไหมครับ
โอ้ยโอ้โห
อ่า
คนพี่เปิดก่อนได้ไหมอ่ะ
ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
พี่โชคพี่โชค
พี่โชคพี่โชคพี่โชค
พี่โชคของสกายบูพี่โชค
พี่โชคสวัสดีค่ะ
พี่โชค
แม่
ไอ้บู
ยอกยอกยอก
ขอดูบัตรหน่อยได้ไหมครับ
ได้สิคะ
เฮ้ยมันจะปิวว่าไอ้สกายบูลองถามหน่อยดิมันมันมันบวกไหม มันมัน
ดูได้
โอ้ย
ใช่เหรอเห็นแล้วเหรอ
เห็นแล้วเห็นแล้วลุงไม่เห็นเหรอ
มันมันไม่เห็นอะมันไอ้นี่ไหมมันจะติดไหม
ไม่ไม่ติดก็ไม่ปิดไม่ติดลุงปกติ
ไหนไหนไหนขออีกทีขออีกที
ขอขอทีได้ไหมครับลุงลุงไม่เห็นครับ
อะไรนะคะแป๊บนึงนะ
ครับ
โอ้ย ชื่ออะไรนะคุณชื่ออะไรนะ
อะไรนะพี่นิกกี้ ทะเลสวยๆ
ส้มสีขาวเลยนะครับ
ขอขออีกทีนะครับผมมาไม่ทันครับ
ชื่ออะไรนะผมชื่อไม่เห็นนะเมื่อกี้บอลบัง ขอโทษครับขอโทษครับ อืมต้มสีขาวนะ
ไม่ใช่โลมา
ต้มขาวตัวเลยครับต้มร้านไหน
พี่สาวครับ พี่ดูอะไรกันเหรอพอดีผมเพิ่งมาผมไม่รู้
นั่นสิค่ะ
ไอเวกัสมึงไปไหนก็ไปไปกันเลย
ขอ
มาเร็วเยอะ
อยากใจเย็น
อันนี้เสียงเป็นอะไรกันครับเนี่ย
ห้าสี่
อันนี้เสียงเป็นอะไรครับเนี่ยตอนไฟเสียงแบบนี้กันหรือเปล่าครับเนี่ยถามหน่อยครับ
ห้า
ตอนร้านแก๊งมีความกระตือรือร้นกันแบบนี้ไหมครับเนี่ยถามจริงครับ
สี่สามสองหนึ่ง อ๋อคุณจีจี้โอ้โหเราคิดว่าใครว่า stream อยู่นี่คุณจีจี้อ่ะ
อ้าวใช่หรอขอดูหน่อยครับขอดูหน่อย
สตรีมเมอร์อยู่
ช่องช่องอะไรครับคุณจี
จีจี้จีจี้
อันนี้ไปในแนวมุ่งนะครับเนี่ย